สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น Outdoor วันนี้นะครับมีเสื้อผ้ามาแนะนำ ฤดูท่องเที่ยว รู้จักเสื้อผ้ายี่ห้อ MOLECULE ไหมอะยี่ห้อนี้ MOLECULE เนี่ยเขาผลิตสินค้าเยอะนะที่ร้านก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่มีกางเกงเข็มขัดแล้วก็พวกตระกูลพวกเสื้อไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเสื้อ parka ใส่ให้ดู เสื้อ parka จะเป็นเสื้อที่มี hood นะครับเป็นลักษณะเสื้อที่มี hood นี่ถอดได้นะ ประวัติที่มาของมันเนี่ยมันมาตั้งแต่ปี 1950 แล้วครับใน กองทัพสหรัฐนะครับที่เขาจะต้องไปรบกันในพื้นที่หนาวๆไอ้พวกเนี้ยเขาเลยเรียกมันว่าเสื้อคลุมแล้วไซส์นะมันจะเป็นแบบเหมือนไซส์ฝรั่งอ่ะผม XL นะครับ ผมสูง 178 ดูดิ เสื้อใส่โคร่งๆมันเป็นเสื้อคลุม ลักษณะใส่เป็นเสื้อคลุมแบบนี้ คือไปในพื้นที่หนาวๆเนี่ยไอ้เสื้อคลุมเนี่ยใส่คลุมแจ็คเก็ตอีกทีหนึ่ง เสื้ออย่างนี้ไม่ได้เสื้อแจ็คเก็ตนะถ้าเสื้อแจ็คเก็ตความยาวมันจะประมาณแค่เอวแต่ถ้าเป็น เสื้อ parka เนี่ยมันจะยาวกว่านั้น นะครับ ใส่คลุมอีกทีนึงถ้าเป็นสมัยก่อนข้างในเนี่ยมันจะมี liner ด้วยนะถ้าใครเคยเห็น เสื้อทหารยุคเก่าๆอะไรเงี้ยข้างในมันจะมี liner ใส่ให้ด้วย liner ก็คือเหมือนผ้าอีกชิ้นนึงอะที่เพิ่มความอุ่นเข้าไปอะนึกภาพออกไหมเขาต้องไปอยู่ในพื้นที่หนาวๆอะก็ต้องใส่อะไรคลุมเข้าไปแบบเต็มที่เลยครับเพราะว่า ต้องรักษาอุณหภูมิให้ได้มากที่สุดเนี่ยฮู้ดก็ยังมีเลยนะครับ เพื่อป้องกันลมกันอะไรพวกนี้ ที่มาของมันมาตั้งแต่สมัยสงครามเลยแล้วมันก็ผ่านเข้ามาในบ้านเรานะครับจำยุคไอ้กางเกงไอ้กันได้ไหม ไอ้ทหาร GI อ่ะที่มันมาขึ้นตรงที่พัทยานั่นแหละก็มาตั้งแต่ยุคนั้นครับที่เขาฝึกคอบบ้าโกฝึกอะไรกันมาก็จะมีเครื่องแบบที่เหมือนของทหารเยอะๆแล้วก็บริษัทนี้เขาก็เลยเอาแรงบันดาลใจตรงนั้นแหละมาผลิตสินค้าออกมาจำหน่ายกว่า20 ปีกว่าแล้วมั้ง 20-30 ปีแล้วมั้ง แบรนด์เนี้ยผมใส่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะจนปัจจุบันมันเป็นคนขายแล้วอ่ะคิดดูแล้วกัน <laughs> กางเกงรถถังอะไรเงี้ยยุคนั้นแหละนะครับสนใจก็ลองทักทายมาได้ที่ร้านมีจำหน่ายสวัสดีครับ